สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์กันแล้ว ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นเกมที่ผมจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทางฝั่ง Microsoft กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series นะครับ สีขาวที่อยู่ฝั่งซ้ายของเพื่อนๆเลยนะครับ ตัวนี้ซึ่งเขาจะมีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ของเครื่องเล่นเกมทาง Microsoft เขาจะมีตัวรุ่น X ที่เป็นสีดำนะครับ สีดำ แล้วก็ตัวรุ่นเล็กของเขาจะเป็นสีขาวตัวนี้ ตัวผมเองใช้เครื่องเล่นเกม Xbox Series เนี่ยมาได้น่าจะประมาณเกือบเกือบปีแล้วนะฮะ เกือบเกือบปีแล้ว เกือบเกือบปีนะครับ ก็ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มมาคลุกคลีเยอะหน่อย เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวบริการ Cloud Gaming เนี่ย ผมก็ค่อนข้างที่จะสนใจอยู่นะครับ สนใจอยู่แล้วก็หาข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ประเทศที่มีบริการ Cloud Gaming ในโซนเอเชียบ้านเราเนี่ย ก็ที่เห็นเห็นอยู่นะครับ ก็จะมีเกาหลีใต้ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ สองประเทศนี้นะครับ ที่ มีบริการ Cloud Gaming ค่อนข้าง หลายเจ้าที่เข้าไปเปิดบริการนะครับ รวมถึงตัว Xbox Gamepass ตัว Ultimate ตัว Ultimate ด้วยนะครับ ที่เป็นสมาชิกรายเดือนของเขา ที่เขาพ่วงตัวแพ็กเกจการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming เข้ามานะครับ แต่บ้านเราเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ บริการนะครับ ไม่เปิด ยัง ยังไม่เปิดให้บริการ แต่เพื่อนๆก็ต้องทราบกันไว้นิดหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series ที่เราซื้อมาใช้งานหรือว่ามาเล่นเกมกันเนี่ย ตอนนี้ในประเทศไทยเราเองเนี่ยยังไม่มีตัวแทนที่โดนแต่งตั้งมาจากทาง Microsoft อย่างชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจน ดังนั้นตัวเครื่องที่เราซื้อซื้อกันมาเนี่ย ก็จะผ่านจาก พ่อค้าต่างๆที่เขา ยอมรับ ในเรื่องของตัวการบริการหลังการขายกันเองนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหามีปัญหาเนี่ย ก็จะต้องติดต่อกับคนที่เราซื้อมานะครับ หรือว่า อาจจะต้องติดต่อไปยังฝ่าย support ของ Microsoft Thailand นะครับ หรือว่า Microsoft ที่อยู่ใน ภูมิภาคของเรานะครับ ถ้าใกล้สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์ก็จะต้องดำเนินการเองกันนิดนึง จะต่างกับตัว เครื่อง PlayStation นะครับ ที่กิ้งก้างเข้าไป ศูนย์สอง กันได้เลยนะครับ พูดภาษาไทยคุยกันรู้เรื่องกันกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่าง แต่ว่าสิ่งที่ มันค่อนข้างได้รับความนิยมในประเทศไทยในตอนนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับ ก็คือตัวเกมที่เป็นแบบดิจิตอล Download เนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างถูกกว่า ซื้อในตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ ถ้าเป็นเกมเกมเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นเกมเกมเดียวกันกับคนในประเทศไทยนะครับ กับเกมเมอร์ในประเทศไทย ซึ่งมันก็จะเป็น สิทธิ์ในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่มีการเข้ามาทำการตลาดที่อย่างถูกต้องนะครับ ตัวเงินที่เราซื้อไปเนี่ยมันก็ยังไม่มีเกมที่เป็นราคาไทยบาทนะครับ มันก็เลยต้องไปใช้กับตัว store อื่นๆ แล้วก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าจะไป store ไหน ก็เราก็ไปเปรียบเทียบเทียบเคียงกันเอา ค่าเงินของประเทศที่ ดูแล้วอ่อนใช่ไหมครับดูดูแล้วอ่อนถ้าในบ้านเราก็ ที่นิยมใช้กันก็มีอยู่ประเทศสองประเทศนะครับอืมก็ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าคนที่ซื้อตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series นะครับมาใช้งานเนี่ยอย่างน้อยผมก็รู้แล้วนะครับว่า เขาก็ต้องศึกษาข้อมูลนะครับ ศึกษาข้อมูลมาในระดับหนึ่ง ว่ามันมีการใช้งานยังไงแบบไหนยังไงนะครับ ซึ่งการใช้งานนั้นก็ต้อง ใช้เป็นแบบดิจิตอล Download เป็นหลักเลยแหละเป็นหลักเลยสำหรับในประเทศไทยเพราะว่าตัวแผ่นเกมเนี่ย ถ้าคนที่ซื้อตัวเครื่อง รุ่น X นะครับถึงจะมีช่องใส่แผ่นมาให้ก็ตามก็ค่อนข้างที่จะหาตัวแผ่นเกมของฝั่ง Xbox เนี่ยค่อนข้างยากกับบ้านเรานะครับส่วนถ้าคนที่ซื้อตัวรุ่นสีขาวตัวนี้มานะครับไม่ต้องพูดเลยตัวเรื่องแผ่นเพราะมันเล่นได้แต่แบบดิจิตอล Download นั่นก็คือเหมือนกับตัวเครื่อง Play ห้า ที่เป็นแบบตัวดิจิตอลนะครับจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับคราวนี้เมื่อตัวเลือกในการเล่นเกมของเราเนี่ยโดนบีบให้มันเหลือแค่ทางเลือกเดียวนะครับกับการเล่นเกมเครื่องเล่นเกม Xbox Series ก็คือแบบดิจิตอล Download นะครับตัวบทบาทที่จะมีส่วน สำคัญเลยนะครับในการที่จะใช้งานนั่นก็คือจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับซึ่งตัวอินเทอร์เน็ตในบ้านเราเนี่ยหายห่วงนะครับเป็น standard ที่ค่อนข้างที่จะ สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยหลายๆประเทศมากเลยนะครับหรือก็อยู่ในขั้นแบบ top สิบนะนะ top สิบของโลกเลยเกี่ยวกับเรื่องของตัว speed นะครับ speed ความเร็วนะครับนะครับก็ค่อนข้างไม่มีปัญหาแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series เราเนี่ยมันไม่ได้มีการเข้ามาทำการตลาดอย่างถูกต้องใช่ไหมครับอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ไว้ตั้งแต่ต้นเมื่อเรามาดูตัวข้อมูลนะครับเมื่อเรามาดูตัวข้อมูลอ่า Xbox Support นะครับว่าเขามี อ่าประเทศไหนบ้างนะครับประเทศไหนบ้างที่ทาง Microsoft เขามาทำการตลาดแล้วในฝั่งของเครื่องเล่นเกมตัวนี้ เจ้าจะเห็นเลยนะครับว่าในโซนเอเชียของเราเนี่ยก็จะมี อินเดียนะครับอ่าอินเดียอินเดียนี้เข้ามาแล้วญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับส่วนมาเลเซียเนี่ยยังเลยไม่มีสักเครื่องนะครับอ่าฟิลิปปินส์ก็ยังนะครับสิงคโปร์อ่ามีแล้วนะครับสิงคโปร์นี้น่าน่าจะใกล้ไทยเรามากที่สุดแล้วนะครับอืม แล้วก็ อ่าประเทศไทยอ่าไต้หวันอ่าไต้หวันก็เข้ามาทำการตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนประเทศ thailand เวียดนามนะครับก็ยังนะครับยังนะครับดังนั้นตัวระบบโครงสร้างต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้ อ่าเหมือนกับว่าแบ่งปัน นะครับแบ่งปันมาให้กับประเทศที่ยังไม่ได้เข้ามาทำการตลาดเนี่ยอ่ามากเท่าที่ควรนะครับมากเท่าที่ควรนะครับเพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมว่าเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับประเทศที่เขาเข้ามาทำการตลาดก่อนนะครับดังนั้นตัวระบบโครงสร้างพวก infrastructure ต่างๆที่เขาลงทุนไว้เนี่ย มันมันก็ต้องทำเอาไว้สำหรับคนในประเทศเหล่านั้นใช่ไหมครับคนในประเทศเหล่านั้นก่อนแล้วเราเนี่ยก็จะต้องเป็น ตัวสำรองแหละประมาณนั้นผมผมมองนะครับผมมองไว้ว่าว่ามันมันมันจะต้องเป็นแบบนั้นไม่ไม่งั้นถ้าประเทศไทยเนี่ยดาวน์โหลดเกมเนี่ยโอ้โหได้เร็วได้เร็วกว่าประเทศที่เข้ามาทำการตลาดเนี่ยมันก็ดูยังไงยังไงอยู่นะครับถ้า ตัว speed อินเทอร์เน็ตที่มันเท่ากันนะครับอืมแต่ผมก็คิดว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยน่าจะไปใช้ตัวทรัพยากร พวกโครงสร้างต่างๆเนี่ย ของประเทศสิงคโปร์นะครับของประเทศสิงคโปร์นะครับ ซึ่งคนที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะเมื่อได้ตัวเครื่องเล่นเกม Xbox มาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับในการดาวน์โหลดตัวเกมต่างๆความเร็วระดับ หนึ่งร้อยเมกะบิตต่อวินาทีเนี่ยก็อาจจะมองว่าเอ้ยก็คอยได้นะครับคอยได้ไม่มีปัญหาแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยอาจจะมองว่าอุ๊ย คอยไม่ได้นะคอยไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้งานเกี่ยวกับการ test โน่น test นี่บ่อยลบติดตั้งโน่นติดตั้งนี่บ่อยนะครับก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าเออประเทศที่เขามีการทำการตลาดจริงจังเนี่ย เขามีปัญหาไหมนะครับกับตัวความเร็วนะครับความเร็วนะครับในการดาวน์โหลดตัวเกมที่เป็นแบบดิจิตอลดาวน์โหลดก็เข้าไปดูแล้วก็เออเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมความเร็วของตัวอินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดเนี่ยมันก็ดูแบบแกว่งๆนะครับดูไม่ค่อยเสถียรดูแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับอ่าซึ่งประเทศไทยเราเองเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะครับบางทีก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงหรือบางทีก็ลงต่ำเลยนะครับต่ำยาวไปเลยนะครับก็ต้องคอยกันไปอ่าคอยคอยกันไปซึ่ง ซึ่งเขาก็มีวิธีการแก้ปัญหาโดยการ ปรับแต่งนะครับปรับแต่งหรือว่าทำการ config ตัวฟังก์ชันของตัว Network ในตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series นะครับซึ่งเขาก็มีตัวฟังก์ชันตัวนี้ให้เราสามารถปรับแต่งได้กับตัวคุณสมบัติคุณสมบัติของตัว DNS นะครับ DNS ซึ่งมันย่อมาจาก Domain Name Server นะครับ Domain Name Server ซึ่งค่าตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมจะไม่ได้อธิบายเจาะลึกมากนะครับว่า Domain Name Name Server เนี่ยมันคืออะไรอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ข้อมูลให้เพื่อนๆเข้าไปศึกษากันแต่ว่ามันมันจะเป็นตัวช่วยนะครับที่จะทำให้การดาวน์โหลดของตัวเกม ที่เป็นแบบดิจิทัลดาวน์โหลดที่เราโหลดมาติดตั้งตัวเครื่องเนี่ยมันมีความนิ่งหรือว่าความเสถียรที่มากขึ้นนะครับที่มากขึ้นจากที่ผมได้ทดสอบและแล้วก็ได้สัมผัสมานะครับบางคนอาจจะใช้แล้วไม่ได้เป็นตามที่ผมรู้สึกก็ได้นะครับแต่แต่แต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมเอามาบอกกล่าวเพื่อนๆกันว่าผมลองใช้แล้วว่ามันมีความแตกต่างจริงๆนะครับเมื่อผมได้ทำการตั้งค่านะครับตั้งค่าตัว DNS นะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมก็มาเริ่มกันเลยนะครับโดย ช่วงเวลาที่ผมเลือกใช้ในการทดสอบเนี่ยก็คือเมื่อตอนประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับ ประมาณตีหนึ่งครึ่งเกือบเกือบจะตีสองแหละประมาณนั้นอยู่ในช่วงเวลานั้นก็คือของเช้าวันนี้แหละของเช้าวันใหม่ของวันนี้เลย เพราะว่าผมเลือกเอาช่วงเวลาที่ คนในประเทศไทยเราเองเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างน้อยนะครับ จะได้ตัดปัญหาในเรื่องของตัว bandwidth นะครับ เพราะว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตราคาแบบชาวบ้านใช่ไหมครับ ไม่ได้เป็นราคาแบบองค์กรหรือว่าบริษัทที่มี ท่อสำหรับในการใช้งานแบบแยกออกมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ มันก็จะมีการใช้งานร่วมกันกับคนในหมู่มากแล้วกันนะครับ มันก็เลยทำให้ถ้าเราไปเลือกใช้เวลาในการทดสอบอประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มหรือว่าเป็นเวลาปกติที่คนเราเนี่ยตื่นมาทำงานหรือว่าใช้ชีวิตเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เกิดตัวปัจจัยสัญญาณ แกว่งเข้าไปอีกก็ได้นะครับ เพราะเราเราไม่สามารถจะไป control ได้ได้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเวลานี้พี่ช่วยลดการใช้งานอินเทอร์เน็ตหน่อยนะครับเราก็เลยเลือกเอาตัวเวลาที่การใช้ปริมาณของการดาวน์โหลดหรือว่าอัปโหลดเนี่ยต่ำภายในประเทศนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงเวลาแบบนี้แหละนะครับ ดึกๆนะครับ ดึกๆ หรือว่าเป็นช่วงเวลาเช้าวันใหม่ ส่วนการเชื่อมต่อนั้นผมก็ตัดสัญญาณ Wi-Fi ออกออกเลยนะครับ ใช้ตัวสายแลนนะครับ สายแลนเพิ่มความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ และตัวเกมที่ทำการทดสอบนั้นก็จะเป็นเกม Overwatch นะครับ Overwatch ภาคภาคล่าสุดนี่แหละนะครับ ความจุก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ กว่ากิกนะครับ ก็กำลังพอดีพอดีแหละกำลังพอดีพอดีเลยไม่ได้น้อยไปมากไปนะครับ และระยะเวลาในการทดสอบเนี่ยผมจะไม่ได้ ทดสอบแบบดาวน์โหลดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณอย่างละ สิบ นาทีนะครับ กับการตั้งค่าตัว ตัว DNS เนี่ยแบบ automatic นะครับ แบบ automatic แบบที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าไปตั้งค่าเลย เป็นค่า default แล้วกันนะครับ ค่ามาตรฐานของเครื่องเล่นเกม Xbox ที่เพื่อนๆใช้ใช้กันมานะครับ ก็จะวิ่งตรงไปตามผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆแต่ละคนที่เขาใช้งานกันอยู่นะครับ กับอีกอันนึงก็จะเป็นการใส่ค่า DNS นะครับ เข้าไปแบบ ตัวเหมือนกับ custom เลยนะครับ เลือกเลยว่าเราจะใช้ DNS ของเจ้าไหน ซึ่งตัว DNS เนี่ย Domain Name Server เนี่ยมันก็มีหลายๆเจ้านะครับ หลายๆเจ้าให้บริการ แต่ตัวที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมก็ใช้ของ Cloudflare นะครับ Cloudflare นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ได้รับความนิยมนะครับ ได้รับความนิยมในใน ในด้านองค์กรหรือว่าด้าน Network และการติดตั้งเจ้าตัว DNS ของตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น X หรือว่ารุ่น S เนี่ย การติดตั้งก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปในที่หมวด Set Network Setting แล้วก็เลื่อนมาที่เมนู Advanced Setting เราก็จะเห็นหัวข้อเมนูที่เขียนว่า DNS Setting นะครับ ตรงส่วนนี้เราก็แค่ทำการเปลี่ยนจาก Automatic เป็น Manual นะครับ เป็น Manual แล้วก็เราก็ใส่เลือกตัวหมายเลขตัว ไอ พี ของ Domain Name Server เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าผมใช้ของ Cloudflare ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ตัว Secondary ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับ ว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ตัว Domain Name Server ของ Cloudflare ก็ได้นะครับ ที่ทำงานได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพ เพราะเพื่อนๆก็ต้องทำการเช็คด้วยนะครับ เช็คด้วยว่าตัว Domain Name Server เนี่ยของผู้ให้บริการฟรีเจ้าไหนเนี่ยมันเหมาะกับอินเทอร์เน็ต ของบ้านเรานะครับ ของของบ้านเราที่เราติดตั้งอยู่เนี่ย อันอันเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องคอยหมั่นตรวจสอบเช็คกันด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือของฟรีนะครับ ของฟรีไม่ได้เสียค่าบริการเสียตังค์เพิ่มแต่อย่างใดนะครับทำการบ้านกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ลอง test แล้วว่าตัว Domain Name Server เนี่ยของ Cloudflare เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งกว่าผู้ให้บริการตัว DNS ฟรีเจ้าอื่นๆนะครับที่ที่ที่ผมลองลองสังเกตดูนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดว่าวันใดคืนใดเนี่ยเกิดตัว Cloudflare เนี่ยเกิดดูแล้ว ล่มล่มลงไปหรือว่าไม่ค่อยมีความเสถียรที่มากกับช่วงเวลานั้น ผมก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ อาจจะไปใช้เป็น automatic เหมือนเดิมไหมนะครับหรือว่าอาจจะไปหาตัว DNS ตัวสำรองเอาไว้แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหานะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ การทดสอบในเรื่องของตัวคำสั่งตัว command command line นะครับก็ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ใช้ตัวคำสั่งตัว ping อะไรแบบนี้ test เข้าไปดูนะครับ เกี่ยวกับตัวเวลาแฝงว่าตัวไหนที่มันมี millisec เนี่ยค่อนข้างต่ำๆนะครับ ก็เลือกใช้ตัวนั้นนะครับ เลือกใช้ตัวนั้น แต่เนี้ยผมเลือกของตัว Cloudflare ลืมบอกเพื่อนๆไปถ้าทำการเปลี่ยนค่า DNS หรือว่าสลับอะไรไปมาเนี่ยควรที่จะ restart เครื่องใหม่ทุกครั้งนะครับเราก็มาเริ่มสตาร์ทกดดาวน์โหลดติดตั้งกันเลยนะครับ อันบนจะเป็นของ การตั้งค่าแบบ automatic pure ๆ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ เสียบสายแลนต่อ Wi-Fi ดาวน์โหลดเลยนะครับ กับอันอันข้างล่างที่ผมทำการติดตั้งตัว DNS Server ของ Cloudflare นะครับ ที่เป็น หนึ่ง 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 นะครับใส่ค่าเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่า speed ในการดาวน์โหลดเนี่ย การตั้งค่าแบบ automatic นะครับ การตั้งค่าแบบ automatic เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแล้วแกว่งแกว่งนะครับ แกว่งแกว่งถามว่ามันเร็วไหมมันมันก็เร็วนะครับ มันก็เร็วแล้วนะครับ มันก็จะดูแต่แต่แต่ดู speed เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมาก ไม่ค่อยที่ที่จะสูงมาก มันก็จะอยู่ประมาณผมดูเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ จะอยู่สักประมาณอ่าสองร้อยเมกะบิตนะครับเมกะบิตเมกะบิต per sec นะครับต่อวินาทีนะครับ จะอยู่เฉลี่ยเฉลี่ยประมาณนี้แหละอ่าแบบ automatic นะครับ ถ้าบางช่วงก็อาจจะมี peak ไปถึง สี่ร้อย ก็มีนะครับ สี่ร้อย เมกะบิต per per sec ก็มีนะครับ แต่แต่เราพอมาดูเฉลี่ยภาพรวมๆเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณเนี่ยสองร้อยเมกะบิต per sec นะครับ ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดเลยแหละ แต่พอมาดูตัวที่ผมทำการตั้งค่าอันล่างนะครับ เพื่อนๆจะดูนะครับ อันล่างที่เป็นอของ Cloudflare ที่ผมใส่เข้าไป จะเห็นเลยว่าความเร็วเนี่ย speed เนี่ยค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ดูนะครับ มันจะอยู่สักประมาณสัก สามร้อย สามร้อยเมกะบิต per sec แล้วมันก็จะนิ่ง ๆ อยู่แบบนี้นะฮะสามร้อย สามร้อยห้า สามร้อยเจ็ด สามร้อยแปด ก็อยู่ในเกณฑ์เกณฑ์ที่ดูแล้วสูงสูงกว่านะครับ สูงกว่าแบบ automatic นะครับ ผมก็เลยเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาที หก นาที เจ็ด นาทีนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่า พอตัวเกมที่มีปริมาณข้อมูลในการดาวน์โหลดเนี่ยยิ่งเยอะขึ้นเนี่ยจะเริ่มเห็นความต่างของช่วงเวลาเนี่ยมากขึ้นนะครับ มากขึ้นนะครับ เห็นเห็นเห็นไหมครับอของ Cloudflare เนี่ยไปเนี่ยเกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อครบ สิบ นาทีนะครับ แต่ของอตัว DNS ที่เราตั้งค่าเป็นแบบ automatic นะครับ ตั้งค่าเป็น automatic จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับ หกสิบเอ็ด ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ มีความแตกต่างกันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ นี่ขนาดตัวเกมที่มีความจุแค่ สามสิบ กว่ากิกะไบต์นะครับ สามสิบ กว่ากิกะไบต์ ถ้าเป็นเกมที่ ใช้พื้นที่มากกว่านี้ อย่างเช่น Forza นะครับ หรือว่า Microsoft Flight Simulator นะครับ ที่เป็นระดับแบบแตะๆเกือบร้อยกิก มันก็มีความต่างของช่วงเวลานะครับ มันก็มีจะมีความต่างของช่วงเวลาที่มากขึ้นนะครับ มากขึ้น เพื่อนๆก็ลองไปทำการตั้งค่าตัว DNS ตัวนี้กันได้นะครับ ซึ่งตัว DNS ตัวนี้มันก็มีผู้ให้บริการฟรีเนี่ยหลายๆเจ้านะครับ ถ้าคนไทยเราที่นิยมนิยมกันหน่อยเนี่ยก็จะเป็นของ Google นะครับ ของ Google เขาก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเว็บไซต์หรือว่าตัว Network Network เนี่ยจะค่อนข้างที่จะชื่นชอบตัว Cloudflare นะครับของของของ Cloudflare มากกว่าในความรู้สึกของผมนะครับ ในความรู้สึกของผม อันนี้เพื่อนๆก็สามารถลองดูกันได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้รับประกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมตั้งเป็น ของ Cloudflare นะครับกับตัว DNS นะครับ Domain Name Server นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรื่องของตัวระบบ Network ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ลองเข้าไปศึกษาตัวระบบ DNS Domain Name Server เพิ่มเติมกันได้นะครับว่าเอ้ยมันมีผู้ให้บริการเจ้าไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับแล้วมันมีการส่งตัวแพ็กเกจยังไงกันบ้างไปมาระหว่างกันนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆบางคนถ้าศึกษาลึกเข้าไปเนี่ยก็อาจจะแบบ มีการ config เกี่ยวกับตัวเราเตอร์ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกับอนาคตที่จะเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของตัวการเล่นเกมอย่างเช่นตัว cloud gaming หรือว่าการสตรีมมิ่งต่างๆนะครับได้อย่างคุ้มค่านะครับคุ้มค่ากับตัวอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันเนี่ยโอ้โหมหาศาลขนาดนี้ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับอาจจะทำให้ดูแล้วเออมันดูคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปในแต่ละเดือนได้มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีเทคนิคอะไรดีๆอีกเกี่ยวกับการดาวน์โหลดตัวเกมแบบดิจิตอลของตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series นะครับก็มาแบ่งปันหรือเอามาแชร์ ข้อมูลให้กับเพื่อนๆหรือตัวผมก็ได้นะครับและสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้อีกแล้วนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ